สวัสดีครับ อันนี้นะคือ Leaf E Plus มันเป็น หกสิบสอง กิโลวัตต์ hour Leaf แล้วก็เราจะ test ว่ามันเร่งเร็วแค่ไหนนะ โอเค เรากำลังชาร์จตอนนี้เราไปถึง เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เราก็จะชาร์จอีกนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวเราไปแล้ว เราจะ test ดูว่ามันมันเร็วแค่ไหนนะศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ผมก็ได้ test เช็คดูแล้วว่ามันมันเก็บเสียงได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวเราต้องกลับไปที่บ้านแล้วก็ดูข้อมูลในคอม แล้วก็โอเคเราก็กำลังชาร์จเสียดายว่าคันนี้นะมันไม่ไปมันไม่เข้าเมือง Thai หรอกเขาจะมี สี่สิบ กิโลวัตต์ hour ที่เมือง Thai แล้วเป็นสีขาว ที่นี่นี่เลือกได้จะเอาสีอะไรเนี่ยมันก็เหมือนมันก็เหมือน สี่สิบ กิโลวัตต์ hour นะนอกจากว่าแบตเตอรี่มันใหญ่กว่า ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้ โอเคมีมีของอะไรนิดหน่อยนะแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะเตรียมเตรียมทุกอย่างออกเลยกำลังชาร์จแล้วก็จะ test เร่ง <laughs> ผมตื่นเต้นนะมันจะเร็วแค่ไหนเนี่ย Launch number one Launch number two. Round three, fight! Round four. โอเคเรากลับมาบ้านแล้วนะ แล้วก็ผมก็ได้เช็คข้อมูลนะว่าเราเร่งสี่ครั้งนะครั้งแรกก็ เจ็ดจุดสามสอง ครั้งที่สอง เจ็ดจุดสองแปด ครั้งที่สามโอเค แล้วก็ครั้งที่สี่นะมันเป็น invalid เพราะว่า slope แปลว่ามันลงดอยเยอะไป เราก็จะเลือกที่มันดีที่สุดก็เป็น เจ็ดจุดสองแปด อันนี้แล้วก็ผมก็มี Google Sheet นะเดี๋ยวจะโอเคเนี่ยข้อมูลทุกอย่างมันอยู่ในนี้นะ Leaf นะมันเร็วสุดแล้วนะจากศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงในคลาสนี้อ่ะว่าจริงสูงกว่านี้นี่มันจะเป็นรถที่มันแพงกว่านะก็ก็ดีนะเนี่ยแต่ว่าผมสังเกตนะว่า Leaf มันออกช้าหน่อย ถ้าเทียบกับ เอ็ม จี กับ Honda เนี่ย โดยเฉพาะ เอ็ม จี นะ ประมาณ ศูนย์ ถึงเนี่ยถึง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ เอ็ม จี มันเร็วเท่า Leaf เลยหลังจากนั้นนี่โอเค Leaf ชนะ แล้วก็เหมือนกันนะ Honda ก็เหมือนกันนะก็มันก็ออกเร็วหน่อยนะ แต่ว่า สามสิบเก้าย่าๆเหมือนกันเลย หลังจาก แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง Leaf เร็วกว่า ใช่ แต่ว่าผมสังเกตว่า Leaf นี่นะ มันจะถูกกับสเปคเลยมันเป็น เจ็ดจุดสาม แล้วเราก็วัดดู เจ็ดจุดสองแปด ก็ต่างกันนิดหน่อยนั่นนะแต่ว่าส่วนใหญ่คันอื่นนะ มันจะเร็วกว่าสเปคใช่ แล้วก็นอกจาก Peugeot E สองแปดนั่นช้ากว่าสเปคไม่รู้ทำไมนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราเช็คนะเก็บเสียงก็อยู่ในนี้ noise Leaf นี่มันจะอยู่ข้างบนเนี่ยนะ เอ่อมันก็มันก็ดีนะเนี่ย ถ้าเทียบกับ เทียบกับ เอ็ม จี นะ เอ็ม จี อยู่ข้างล่างเลยนะ ใช่เอ่อ Leaf เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คหน่อยอีกทีหนึ่งหกสิบห้าหกสิบใช่ Leaf มันเก็บเสียงดีกว่า เอ็ม จี แล้วก็ดีกว่า Xpeng ด้วย ใช่นี่นี่ดีกว่า Model X Raven นะ แต่ว่าไม่ไม่ดีกว่า Model S Raven Performance เอ่ออันนี้เนี่ยใช่ Performance Raven นี่นะอยู่นี่ใช่ เอ่อก็ ก็ผมก็ถือว่าเอ่อ Leaf นี่มันเงียบดีแล้วนะ ใช่ เพราะว่าแล้วก็มันไม่ได้เป็นรถพรีเมียมนะนะก็ก็ดี โอเค นั่นตอนนี้เราก็ได้เช็คทุกอย่างที่มันมีอย่างอื่นที่ผมน่าจะทำนะหลังหลังจากผม test อันนี้ครั้งที่ ไม่รู้เมื่อไหร่ปีที่แล้วอ่ะผมก็เริ่มทำ test อย่างอื่นเช่นเราจะวัดทุกอย่างข้างหลังอะไรลองนั่งข้างหลังแต่ว่าผมว่าคนไม่ค่อยดู ผมก็ไม่อยากทำหรอกเดี๋ยวเราอาจจะไปเที่ยวดีกว่าใช่โอเค <laughs> หรือว่านอกจากถ้าคุณอยากจะเห็นนั่นผมก็จะทำวิดีโอนะแล้วก็เปิดอะไร วัดทุกอย่างนะโอเคนั้นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะแล้วก็เราก็ปากกันใหม่นะ สวัสดีครับ